สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เป็นเรื่องของการหลอกขายสินค้า การหลอกขายสินค้าเนี่ย มี 6 ฐาน 6 โทษนะครับ 6 ฐานความผิดและ 6 โทษที่จะต้องโดนนะครับ กรณีที่ไปหลอกขายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชน อย่างเช่นอะไรบ้างครับ การหลอกขายสินค้า การโฆษณาเกินจริง การฉ้อโกง การขายสินค้าฉลากปลอม การนำเข้าข้อมูลเท็จ หรือตั้งใจหลอกให้เข้าใจผิด ทีนี้เรามาดูนะครับว่าลักษณะต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างและมีลักษณะโทษอย่างไรนะครับคุณผู้ชม การหลอกขายสินค้าเนี่ยก็คือการขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพหรือปริมาณนะครับ ตรงนี้เป็นการหลอกนะครับว่ามีแหล่งกำเนิดที่มาอย่างไร สภาพสินค้าคุณภาพปริมาณเป็นอย่างไร นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ การ โฆษณาเกินจริงนะครับ การโฆษณาเกินจริง ก็คือการโฆษณาเนี่ยนะครับ การโฆษณาจะต้องไม่ใช้ข้อความเป็นเท็จ หรือทำให้เข้าใจผิดต่อผู้บริโภคหรือสังคม เกี่ยวกับแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ ลักษณะสินค้า และการส่งมอบ จัดหา หรือการใช้สินค้าหรือการบริการ ตรงนี้ก็จะผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อมาประเภทที่ 3 เป็นการฉ้อโกงนะครับ การฉ้อโกงเนี่ยก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ โดยการหลอกลวงนะครับ หลอกลวงด้วยการแสดงข้อความเท็จ หรือปกปิดความจริง เพื่อให้ได้ทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกหรือผู้อื่นนะครับ เช่น จ่ายแล้วไม่ได้ของของแจกแต่ก็เก็บค่าขนส่งเป็นต้นนะครับ การกระทำความผิดต่อบุคคลเดียวนะครับ ถ้ากระทำความผิดต่อคนคนเดียว จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าเป็นการกระทำต่อประชาชนนะครับ มากกว่า 1 คนขึ้นไปเนี่ย มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ต่อมานะครับ ขายสินค้าฉลากปลอมอันนี้ก็เป็นความผิด ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ การขายสินค้าที่ควบคุมฉลากโดยไม่มีฉลาก หรือมีฉลากที่ไม่ถูกต้อง หรือเลิกใช้ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อมานะครับ ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ก็คือการนำเข้าข้อมูลเท็จ ก็คือ ทุจริตหรือหลอกลวงโดยนำเข้าข้อมูลที่บิดเบือนปลอมเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เช่นไลฟ์สดหรือโพสต์ขายสินค้าปลอมในแพลตฟอร์มออนไลน์ ถ้าเป็น บุคคลคนหนึ่งเสียหายนะครับก็มีโทษ จำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีเสียหายกับบุคคลคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นการประชาชนจำนวนมากได้รับความเสียหาย จะมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมานะครับตั้งใจหลอกให้เข้าใจผิดอันนี้ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ โดยการเจตนาให้เข้าใจผิด หรือโฆษณาหรือใช้ฉลากที่มีข้อความเท็จ หรือรู้หรือควรจะรู้ว่าจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพปริมาณหรือสาระสำคัญของสินค้าหรือบริการก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น6ฐาน6ความผิดเกี่ยวกับการหลอกลวงนะครับการหลอกลวงเกี่ยวกับการขายสินค้า ทีนี้ คดีฉ้อโกงนะครับคดีฉ้อโกงถ้าเป็นคดีฉ้อโกงเนี่ย จะต้องแจ้งความหรือฟ้องคดีภายใน3เดือนนะครับ นับตั้งแต่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำผิด มันจะมีอายุความอยู่นะครับ แล้วก็การฟ้องศาลจะต้องฟ้องศาลภายในอายุความ10ปีนับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับคดีผู้บริโภคเนี่ย ให้ใช้สิทธิ์เรียกร้องภายใน3ปีนับแต่วันที่รู้ถึงความเสียหายและรู้ตัวผู้ที่ต้องรับผิดแต่ไม่เกิน10ปีนับแต่วันที่รู้ถึงความเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในประมวลกฎหมายอาญามาตรา271มาตรา341มาตรา343ในพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 1 และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2522 มาตรา 22 47 และ 52 นะครับ